สวัสดีค่ะ ครูพัฒค่ะ วันละนิดวันนี้ครูพัฒก็จะมาเล่าถึงทักษะที่ได้จากการเล่นดนตรีนะคะ ทุกคนเคยเห็นรูปนี้กันไหมคะ นี่คือรูปภาพของโมนาลิซาค่ะ หรือว่าผู้หญิงที่เราเชื่อว่าสวยที่สุดในโลก รูปนี้นะคะถูกวาดโดยเลโอนาร์โด ดาวินชี จิตรกรชื่อดังในยุคเรเนซองส์ค่ะ ซึ่งเลโอนาร์โด ดาวินชีนะคะ นอกจากที่เขาจะเป็นจิตรกรแล้วเนี่ย เขาก็ยังเป็นวิศวกรและนักคณิตศาสตร์อีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ครูพัฒก็อยู่กับศัลยแพทย์ที่เป็นนักดนตรีอีกด้วย เดี๋ยวเรามาฟังคุณหมอเล่าให้ฟังกันดีกว่าค่ะ ว่าดนตรีช่วยเสริมสร้างทักษะอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อพิรัฐิมาวชิรปราการสกุลนะคะ ก็ปัจจุบันเป็นแพทย์ค่ะ แต่นอกเหนือจากการเรียนแพทย์เนี่ยยังรักแล้วก็ชอบที่จะเล่นดนตรีค่ะสำหรับดนตรีเนี่ยก็ช่วยเพิ่มทักษะของเราได้หลาย ๆ อย่างนะคะ ทักษะแรกก็คือเรื่องของ coordination ค่ะ เพราะว่าการเล่นดนตรีเนี่ยถ้าทุกคนเคยเห็นนะคะ เราต้องมี hand coordination อย่างน้อยเนี่ยมือซ้ายมือขวาทำงานสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะเป็นเปียโน ไวโอลิน หรือการตีกลองกีตาร์แม้แต่เครื่องเป่าต่างๆ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยการที่เราเล่นดนตรีเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีทักษะในการฟัง ฟังในที่นี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราแยกแยะเสียงเนี่ยได้ค่อนข้างดี เหมือนกับได้ยินอะไรบ่อยๆ ภาษาง่ายๆ อาจจะบอกว่าหูเราเนี่ยมันค่อนข้างจะไว แล้วเราแยกได้ บางครั้งเราได้ยินบ่อยเราก็จำได้ พอมันปุ๊บมาทีนึงมันก็เลยไปได้ค่อนข้างเร็ว ทักษะที่สามเนี่ยก็คือทักษะในการอ่าน เพราะว่าเวลาเราเล่นดนตรีเนี่ยเราก็จะมีภาษากลางของทุกคนก็คือการอ่านโน้ตถูกไหมคะ การอ่านโน้ตเนี่ยเหมือนกับเวลาเราถอดรหัส เราเห็นโน้ตเราก็แปลงจากตัวโน้ตเนี่ยที่เป็นรูปภาพเนี่ยมาเป็นชื่อของมันเป็นตัวอักษรก่อนที่เราจะเล่นมันออกมาได้ ซึ่งทักษะเนี้ยก็เหมือนกับเวลาเราอ่านหนังสือ เราแปลความจากการอ่านตัวอักษรต่างๆ มาเป็นความเข้าใจของเรา ซึ่งก็มีงานวิจัยอยู่นะคะ ว่าการเรียนดนตรีเนี่ยทำให้เด็กๆมีทักษะการอ่านที่ดีขึ้นได้ ทักษะอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาพร้อมกันเนี่ยก็คือทักษะด้านภาษา สืบเนื่องจากการที่เราอ่านได้ฟังได้ อย่างที่บอกเราฟังเราจำได้ อ่านแปลความได้ พวกนี้เนี่ยจะทำให้เวลาเราเรียนรู้หรือได้ยินภาษาใหม่ๆ ก็จะทำให้จดจำได้ง่ายขึ้น ส่วนทักษะสุดท้ายเนี่ยการเรียนดนตรีเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าทุกอย่างดูเป็นศิลปะดูมีความสุนทรี แต่ลึกๆแล้วเนี่ยจริงๆดนตรีก็มีคณิตศาสตร์ที่แฝงอยู่ เพราะว่าคนที่เรียนดนตรีเนี่ยจะรู้ว่าเราจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าทฤษฎีดนตรี ดนตรีแล้วก็ตัวเลขเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีแบบแผนทั้งคู่ กรณีดนตรีเนี่ยพวกสเกลมันก็จะมี pattern โน้ตเนี่ยความห่างของโน้ตอาจจะห่างกันอันเนี้ยเป็นแบบแผนมาแล้วห่างครึ่งเสียง ส่วนคณิตศาสตร์เนี่ยมันเหมือนเป็น pattern ของมันมีลำดับอนุกรม หรือง่ายๆ บางทีเรานึกถึงสูตรคูณ มันจะมีแผนของมันอยู่แล้ว จากที่เล่าให้ฟังไปทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้นะคะว่าการเล่นดนตรีเนี่ยช่วยเสริมสร้างทักษะให้เราได้หลาย ๆ ด้านเลยทีเดียว ซึ่ง สำหรับตัวเราเองแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเราก็ได้ประโยชน์จากการเล่นดนตรีเหมือนกัน ไม่ว่าจะจากที่บอกว่าทักษะการฟัง การจดจำ ซึ่งอันเนี้ยเชื่อว่าถ้าเราได้ลองเข้ามาสัมผัส ลองเข้ามาเรียนรู้กัน ก็อาจจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะคะ
เห็นไหมคะว่าดนตรีมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอที่มาร่วมแบ่งปันวันละนิดกับเราในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ